ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Military สยามของผมวันนี้เราจะพาไปทำความรู้จักกับหนึ่งในรถที่ถูกจับตามองมากที่สุดของปี สองพันยี่สิบหก นั่นคือ Toyota Land Cruiser Mini รุ่นใหม่ล่าสุดชื่อนี้เป็นตำนานที่หลายคนรู้จักกันดีในด้านความทนทาน ความสามารถในการลุยทางวิบากและความเชื่อถือได้อย่างไม่มีใครเทียบ ครั้งนี้โตโยต้าได้นำทุกคุณสมบัติที่โดดเด่นเหล่านั้นมาบรรจุไว้ในแพ็กเกจที่เล็กลง คล่องตัวขึ้นและตอบโจทย์ทั้งการใช้งานในเมืองและการผจญภัยนอกเมืองได้อย่างลงตัว ในรีวิวนี้เราจะพาคุณไปดูตั้งแต่ดีไซน์ภายนอก ภายใน สมรรถนะความปลอดภัยจุดขายเฉพาะตัวราคา และปิดท้ายด้วยบทสรุปว่ารถรุ่นนี้คุ้มค่ากับการรอคอยหรือไม่ เริ่มที่ดีไซน์ภายนอก Toyota Land Cruiser Mini สองพันยี่สิบหก ยังคงรักษา ดี เอ็น เอ ของ Land Cruiser ตัวใหญ่ไว้ครบถ้วนแต่ถูกย่อส่วนให้กระทัดรัดและใช้งานง่ายขึ้น เส้นสายตัวถังแข็งแรงทรงเหลี่ยม มาพร้อมกระจังหน้าเอกลักษณ์แบบใหม่ที่ดูดุดันทันสมัย ไฟหน้าเลดดีไซน์เรียวยาวเชื่อมด้วยแถบโครเมียม เพิ่มความหรูหรากันชนล่างออกแบบให้มีไฟตัดหมอกในตัวเพิ่มความสปอร์ต ด้านข้างมีระยะยื่นสั้นและความสูงใต้ท้องรถมาก ช่วยให้ลุยอุปสรรคได้ดีแม้จะเป็นรุ่นมินิ ด้านท้ายใช้ไฟท้ายเลดทรงเพรียวพร้อมฝาท้ายแข็งแรงลงตัวและล้ออัลลอยให้เลือกตั้งแต่ สิบเจ็ดถึงสิบเก้า นิ้วแม้ตัวรถจะเล็กลงแต่ยังคงให้ความรู้สึกพร้อมสำหรับการผจญภัยทุกเส้นทาง ภายในห้องโดยสารโตโยต้าเน้นความกว้างขวางและความหรูหราในแบบที่ใช้งานได้จริง แผงคอนโซลหน้าดีไซน์เรียบหรูใช้งานง่ายมาพร้อมจอแสดงผลดิจิทัลเต็มรูปแบบ และหน้าจอ Infotainment สัมผัสขนาด สิบถึงสิบสอง นิ้วรองรับ Apple CarPlay Android Auto ระบบชาร์จไร้สาย และพอร์ต ยู เอส บี หลายตำแหน่งเบาะนั่ง ห้า ที่นั่งนั่งสบายมีวัสดุหนังแท้ในรุ่นท็อปพร้อมพื้นที่เก็บของอเนกประสงค์ที่ซ่อนอยู่หลายตำแหน่ง แม้ตัวรถจะกระทัดรัดแต่การออกแบบภายในทำให้รู้สึกโปร่งสบาย พร้อมพื้นที่เก็บสัมภาระกว้างสำหรับเดินทางไกลหรือใช้งานประจำวัน ในด้านสมรรถนะการขับขี่ Land Cruiser Mini สองพันยี่สิบหก คาดว่าจะมาพร้อมเครื่องยนต์ไฮบริดเทอร์โบ หนึ่งจุดแปด ลิตร และอาจมีเครื่องยนต์ดีเซลขนาดเล็กในบางตลาด จับคู่กับเกียร์อัตโนมัติ ซี วี ที หรือ แปด สปีดใหม่ขับเคลื่อน สี่ ล้อเต็มระบบพร้อมโหมดเทอร์เรนหลายรูปแบบระบบช่วยลงทางชันและช่วงล่างที่ทนทานทำให้รถรุ่นนี้ยังคงความสามารถลุยทางวิบากได้อย่างแท้จริง ไม่ว่าจะเป็นทางกรวดทางโคลนหรือเส้นทางหินก็ยังมั่นใจได้ในขณะเดียวกันขนาดตัวรถที่เล็กลงก็ทำให้คล่องตัวและเหมาะกับการใช้งานในเมืองเช่นกัน ด้านความปลอดภัยโตโยต้าจัดเต็มกับ Toyota Safety Sense ซึ่งรวมถึงระบบควบคุมความเร็วแบบแปรผันอัตโนมัติ ระบบเตือนออกนอกเลนพร้อมช่วยควบคุมพวงมาลัย ระบบป้องกันการชนล่วงหน้าพร้อมตรวจจับคนเดินถนน ระบบแจ้งเตือนมุมอับสายตา ระบบช่วยเตือนรถตัดผ่านด้านหลัง รวมถึงถุงลมนิรภัยรอบคัน และยังมีระบบกล้องรอบทิศทาง สามร้อยหกสิบ องศาเซ็นเซอร์รอบคันช่วยจอดตัวถังออกแบบให้ดูดซับแรงกระแทกได้อย่างดี มั่นใจในความปลอดภัยของผู้โดยสาร จุดขายเฉพาะตัวของ Land Cruiser Mini ก็คือการที่มันสืบทอดตำนาน Land Cruiser แต่ทำออกมาในรูปแบบที่เล็กกว่า เข้าถึงง่ายกว่า และราคาเป็นมิตรขึ้นอีกทั้งยังคงมีสมรรถนะการลุยที่แท้จริง ไม่ใช่แค่ เอส ยู วี ที่เน้นสไตล์ภายนอกนอกจากนี้ยังมาพร้อมเทคโนโลยีไฮบริดที่ช่วยทั้งในด้านสมรรถนะ ความประหยัดน้ำมัน และลดการปล่อยไอเสียซึ่งตอบโจทย์ยุคสมัยที่ใส่ใจสิ่งแวดล้อม ในส่วนของราคาแม้โตโยต้ายังไม่ประกาศอย่างเป็นทางการแต่คาดว่าจะเริ่มต้นที่ประมาณ หนึ่งจุดสอง ถึง หนึ่งจุดสี่ ล้านบาทหรือราว สามหมื่นห้าพัน ถึง สี่หมื่น ดอลลาร์สำหรับรุ่นเริ่มต้น และอาจสูงถึง ห้าหมื่น ดอลลาร์ในรุ่นท็อปเมื่อเทียบกับคู่แข่งอย่าง Jeep Compass Ford Bronco Sport หรือ Suzuki Jimny แล้ว Toyota Land Cruiser Mini ถือว่ามีจุดเด่นเหนือกว่าด้วยชื่อเสียงความทนทานและความน่าเชื่อถือแบบ Land Cruiser สรุป Toyota Land Cruiser Mini สองพันยี่สิบหก ไม่ใช่แค่ เอส ยู วี ขนาดเล็กที่ติดตรา Land Cruiser แต่เป็นรถที่ออกแบบอย่างใส่ใจเพื่อตอบโจทย์ทั้งการขับในเมืองและการผจญภัยนอกเมือง มันรวมเอาความแข็งแกร่งเทคโนโลยี ความปลอดภัย ความสะดวกสบาย สมรรถนะการลุย และความคุ้มค่าไว้ในคันเดียวสำหรับคนที่ชอบ Land Cruiser แต่รู้สึกว่ารุ่นใหญ่เกินไปหรือราคาแรงเกินไป รุ่นมินินี้คือโอกาสทองที่จะได้ครอบครองตำนานที่จับต้องได้ง่ายขึ้น ไม่ว่าคุณจะใช้ขับในชีวิตประจำวัน ออกทริปครอบครัว หรือเดินทางลุยป่า Land Cruiser Mini สองพันยี่สิบหก พร้อมเป็นคู่หูที่ไว้ใจได้เสมอ และนี่คือรีวิวเชิงลึกของ Toyota Land Cruiser Mini สองพันยี่สิบหก ถ้าคุณชอบรีวิวนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม และรอชมคอนเทนต์ใหม่ๆเกี่ยวกับยานยนต์และเทคโนโลยีทางทหารได้ที่ Military สยาม